สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 18 นะครับเพื่อนๆครับ วันนี้เรื่องงามยามดีมีหลักๆใหญ่ๆอยู่2เรื่องใหญ่ๆนะฮะเรื่องแรกคือเรื่องเกี่ยวกับการ ทำสวยทำหล่อนะฮะเผื่อเพื่อนๆมีความตั้งใจนะวันนี้ บางคนอยากตัดผมตัดเล็บบางคนอยาก เปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมใหม่บางคนอยากจะเปลี่ยนสีผมใหม่ บางท่านอาจจะ ซื้อเสื้อผ้าอะไรมาสักอย่างนานแล้วนะครับเสื้อผ้าเครื่องประดับเครื่องแต่งกายของสวยงาม กะว่าจะหา ฤกษ์ดีๆฤกษ์เสน่ห์ ใช้วันแรกนะครับ แล้วต่อไปก็ไม่ต้องใช้ฤกษ์แล้วนะครับ ก็ใช้วันนี้นะฮะ ก็ถือเป็นวันที่ดีนะวันอังคารนะครับเผื่อว่ามี เหตุปัจจัยอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสวยงามจริงๆเกี่ยวข้องกับเรื่องการ ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะครับบางคนตั้งใจจะลดน้ำหนัก บางคนตั้งใจจะ กลับมาดูแลร่างกายเป็นพิเศษ เพราะรู้สึกร่างกายไม่เหมือนเดิม จริงๆมนุษย์เรามันรู้นะ ว่าร่างกายนะฮะมันเริ่มหรือมันอยู่ในจุดที่ ต้องหันมาดูแลร่างกายแล้วนะฮะ เราจะรู้ได้นะครับ การกิน การนอน การใช้ชีวิตทั่วไปนะฮะร่างกายถ้ามัน เริ่มมีปัญหามันจะเริ่มออกอาการ โดยเจ้าตัวที่เองที่รู้นะฮะคนอื่นอาจจะไม่รู้แต่ถ้าคนอื่นมองแล้ว รู้สึกว่าเราโทรมรู้สึกว่า เรามีปัญหาตั้งอะไรภายในแน่ๆ อันนั้นแปลว่า มันเป็นเยอะแล้วนะ <laughs> นึกออกไหมฮะนี่ครับฉะนั้น วันนี้ก็เหมาะกับการทำอะไรเกี่ยวข้องกับร่างกาย บางคนจะไปร้านเสริมสวย บางคนจะไปทำสปา บางคนนัดคุณหมอ ทำศัลยกรรมหรือแก้นะฮะแก้ศัลยกรรมอะไรต่างๆก็โอเคตามสะดวกของเรานะครับ นี่คือจังหวะที่เด่นบางคนอยากทำเล็บอะไรก็ว่าไปนะฮะ โอเคนะครับ แล้วต่อมาครับเรื่องที่2แต่จริงๆเรื่องแรกนะฮะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ซื้อของมีค่าของมีราคาก็เลยนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆอยากจะซื้อของสำคัญอะไรที่มัน มีราคาแล้วไม่อยากมาต้องมาเคลมกันไว ไม่อยากจะต้องใช้ประกันไวเกิน มันก็เสียความรู้สึกถูกไหมครับ มันเหมือนกับคนที่เขาซื้อรถมาเนาะ แล้ว แป๊บเดียวนะฮะวัน2วัน3วันเนี่ย เครื่องมีปัญหา เอาไปแก้ไม่หายเอาไปแก้อีกโอ้โหแบบรถใหม่แล้วคิดดูนะครับมันซื้อมาไม่ถึงสัปดาห์เลย มันก็เสียความรู้สึกถูกไหมฮะ แล้วก็ต่อมาครับเรื่องที่2เรื่องที่เกี่ยวข้องเรื่องของงานบ้านรถและความรักนะฮะ อะไรที่เกี่ยวกับงานต่างๆนะครับ แก้งานทำงานสมัครงาน ติดต่องานสั่งงานรับงาน เซ็นเอกสารสัญญาสำคัญตัดสินใจเรื่องสำคัญเกี่ยวกับงาน ต่อมาเรื่องของบ้านนะฮะจะตกแต่งต่อเติมบ้าน เคลียร์บ้านเคลียร์โต๊ะทำงาน จัดฮวงจุ้ยใหม่บางทีอาจจะซื้อของสำคัญของมีค่าเข้าบ้านนะครับ วางขายบ้าน หรือคุยนัดหมายคุยกันเรื่องของบ้านหรือการซื้อขายแลกเปลี่ยนบ้าน รถเช่นเดียวกันนะครับทำอะไรที่เกี่ยวกับรถนะครับคิดอะไรไม่ออกบางคนล้างรถก็มี หรือบางคนอาจจะรถเข้าศูนย์เข้าอู่ออกจากศูนย์ออกจากอู่นะฮะรวมถึงเรื่องของความรัก มีเรื่องอะไรต้องเคลียร์ต้องคุยต้องจัดการ หรือต้องปรึกษาหารือก็โอเคครับสามารถทำในช่วงนี้ได้นะฮะ เรื่องความรักนะครับ แล้วก็อีกประการครับในช่วงนี้ เรียกว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องสำคัญส่วนตัวที่เราอยากทำเป็นพิเศษนะฮะ ก็มาทำในช่วงนี้ได้นะครับ แล้วก็เรื่องของเลขและสีมงคล มีดังนี้ครับ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีพิเศษคือเลข5นะฮะ ต่อมาคือเลข8นะครับ ต่อมาคือเลข6นะครับ เลขสุดท้ายที่ใช้ดีเป็นพิเศษคือ เลข7นะครับ แล้วก็เลขที่เลี่ยงๆหรือมักไม่ค่อยใช้คือเลข9นะฮะ สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีส้ม สีต่อมาคือสีน้ำเงิน สีต่อมาคือสีแดง สีสุดท้ายนะฮะ คือสีดำสีที่เลี่ยงหรือมักไม่ค่อยใช้คือสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็เรื่องของ ซ้ายขวานะครับเท่านี้ต้องเลือกทิศทาง ซ้ายขวาให้เลือกด้านซ้าย ถ้าต้องเลือกทิศทางบนล่างนะฮะ ให้เลือกด้านบนนะครับ เพราะว่าซ้ายและด้านบน จะดีเป็นพิเศษถ้าต้องเลือกทิศทางนะ ถ้าต้องเลือกบนล่าง เอาไงดีเนาะก็บนไว้นะครับ โอเคนะฮะเพื่อนๆครับแล้วเพื่อนๆครับมันมีผมลงคลิปไว้สักตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วนะฮะ ดวงดีๆครึ่งเดือนหลังนะฮะ16 ถึง 30 พฤศจิกา ซึ่งดวงดีๆนี้มันก็หมายถึง ดวงทุกสิ่งครบจบในคลิปนี้คลิปเดียวนะฮะเงินงานความรักสุขภาพโชคลาภเลขมงคลสีมงคล เรื่องของ ท่านที่อยู่ต่างประเทศดวงท่านที่อยู่ต่างประเทศก็มีนะฮะเราถึงเรื่องท่านเรื่องของการเรียนการสอนการสอบการแข่งขันลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง บุปการีโอ้โหมาครบจบนะฮะ โอ้โหอีกหลายหลายอย่างนะฮะ ลองเข้าไปดูครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผมก็ คงไม่ได้ทิ้งลิงก์ไว้นะมันจะอยู่ใน playlist นะฮะ ในเรื่องดวงรวมๆหลายๆราศีรวมกัน12ราศี ก็คือดวงดีๆนะฮะครึ่งเดือนหลังนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ ว่าไปครับในช่วงวันนี้ ดาวพระจันทร์เขาขยับนะครับมาอยู่คู่กับทั้งดาวพุธดาวศุกร์ ซึ่งเป็น กรุ๊ปดาวที่ทำอะไรก็ตามมันจะมีความราบรื่นขึ้น ในระดับหนึ่งนะฮะไม่ใช่ว่ามีอุปสรรคนะครับมี เพียงแต่ว่าช่วงนี้พยายามรุ่มอร่วยใจเย็นๆในการคุย มันเป็นดาวแบบซับซ้อนเบาๆนะฮะ ดาวกลุ่มดาวพุธดาวจันทร์ดาวศุกร์พูดนะฮะ เป็นดาวแห่งการ entertain นะครับ ฉะนั้นช่วงนี้เราก็ต้อง ร่าเริงนะแจ่มใส พยายามฝืนยิ้มหรือฝืนใน การแสดงอารมณ์นะฮะไม่ต้องเกรี้ยวกราดไม่ต้องโกรธเคืองอะไรมากนะครับให้อภัยต่างๆนานาเนี่ยแล้ว ผลลัพธ์ของวันนี้หลายอย่างจะประสบผลสำเร็จ มีอะไรให้คุยให้เคลียร์ให้ลงมือให้จัดการ และจะสำเร็จนะครับ แต่ว่าพอเข้าช่วง ขยับถัดไปนะฮะในพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวดาวขยับนะฮะดาวพระจันทร์จะขยับแล้วคราวนี้มันก็จะมีเรื่องยุ่งๆวุ่นเยอะขึ้นหน่อยนะครับแสดงว่าเทียบวันนี้กับวันพรุ่งนี้ ทำอะไรวันนี้จะมีความลงตัวกว่านะครับ หรือมันจะง่ายกว่านะฮะ บางอย่างทำพรุ่งนี้ก็สำเร็จแต่ว่า มันใช้พลังงานหรือใช้เวลามากกว่าปกตินะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็ประการต่อมาครับ ในช่วงนี้นะครับ ดาวพระเกตนะฮะที่โคจรทับดวงเมืองนะครับเพื่อนๆก็เรียกว่ามันเป็นดาวที่ทำให้จินตนาการเราสูงนะฮะ ทำให้เราคิดมากนะฮะทำให้เราง่ายๆเขาว่าคิดมากเนี่ยมันมี2แบบคิดมากด้านบวกก็จะสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ คิดมากด้านบวกมันจะมีวิธีแก้ปัญหาหลากหลายอย่าง กับชีวิตเราหรือวางแผนต่างๆในชีวิตเราหรือสามารถช่วยเหลือใครได้เต็มที่ มีจินตนาการในการหาตังค์หรือหารายได้หรือหาเงินหรือหางาน มีจินตนาการในการสร้างอะไรตัวเองให้มันเจริญรุ่งเรืองเพิ่มมากขึ้น ความคิดมันไปได้ไกลกว่าเดิม แต่ถ้าคิดลบนะครับ เราจะทุกข์กังวลไม่สบายใจ จิตตกหงุดหงิดงุนง่านเครียดกังวลนี่ครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น เพื่อนๆนะครับในช่วง วันนี้นะฮะพยายามคิดด้านดีเข้าไว้นะฮะ หรือว่าเขาว่าคิดด้านดีไม่ใช่ว่าต้องคิดทุกคนดีหมดนะฮะ คือบางคนเนี่ยแสบก็มีนะฮะอยู่รอบตัวเรานะครับแล้วก็ห่างๆซะ นะฮะใช้ปัญญาในการพิจารณาทีนี้ครับ ในช่วงจากนี้ไปนะฮะเพื่อนๆครับดาวพระเสาร์มันเริ่มเดินหน้าอย่างที่บอกตอนแรกนะครับ แต่ดาวพระเกตุมันทำให้คิดมากนะฮะแล้วก็ มันเป็นดาวแห่งความหลังด้วยนะ ช่วงนี้เพื่อนๆอาจจะเจอ ความหลังทำให้เราเจ็บนะครับ บางที ปัญหาเก่าๆมันกลับมาบางทีงานเก่าๆมันกลับมาบางทีคนรู้จักเดิมๆ ก็กลับมาสร้างความวุ่นวายนะหรือบางทีเหตุการณ์เก่าๆที่เราอาจจะเคยทำพลาด เราอาจจะเคยทำอะไรไม่ดีมานะฮะบางทีช่วงนี้มันจะสะท้อนย้อนกลับมาคิดเฉยเลย อย่างที่บอกช่วงนี้เป็นช่วงนักคิดนะฮะ มันเลยกลายเป็นว่าใครที่เป็นคนที่ วิตกกังวลนะครับหรือบางทีเป็นคนคิดมากเนี่ยในช่วงนี้ความคิดเก่าๆมันจะย้อนกลับมาทิ่มแทงเรานะฮะ ฉะนั้นเพื่อนต้องระวังความคิดตัวเองนะอันนี้ผมเตือนนิดนึงเพราะว่าหลายคนช่วงนี้มันจะมี เอาอดีตมาทำร้ายปัจจุบันและอนาคตของตัวเราเองอยู่นะครับฉะนั้นเพื่อนต้อง มองอนาคตมันเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าอดีตนะฮะอดีตมันผ่านไปแล้วนะมันก็ผ่านไปนะฮะ เราทำผิดทำถูกช่างมันนะครับ มันผ่านไปแล้วแหละนะฮะเอาอนาคตข้างหน้านะฮะให้มันดีๆแล้วกันนะ โอเคนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เดี๋ยวไอ้เรื่องเก่าๆ หรือคนเก่าๆหรือบรรยากาศเก่าๆอะไรบางอย่างมันจะเข้ามาให้เราสัมผัสแล้วเราจะคิดมากนะครับผมก็เลยต้องดักทางเพื่อนๆไปก่อนอย่าคิดมาก อนาคตสำคัญกว่าอดีตนะครับเพื่อนๆครับ โอเคครับเพื่อนๆครับก็ขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาเจอกันนะครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาคอมเมนต์หรือไม่คอมเมนต์นะครับผมก็พูดเสมอว่าเอาตามความสบายใจเลยนะครับ ช่องเราไม่ซีเรียสในการที่จะ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ไม่คอมเมนต์เอาตาม ที่เราดูผ่านๆไปก็ได้ไม่ได้ซีเรียสนะฮะแล้วก็ขอบคุณนะฮะที่เข้ามาเป็น member เป็นสมาชิกนะครับอันนี้ ขอบคุณจากใจนะฮะที่ support ช่องอยู่กันนานๆนะฮะโอเคครับโชคดีฮะดูดวง12ราศีครับ ราศีเมษครับราศีพฤษภแล้วก็ราศีเมถุนนะฮะเริ่มที่เมษนะครับวันนี้เพื่อนๆครับจังหวะดาวนะครับมันมี เรื่อง จะเรียกว่าวันนี้อยากทำอะไรให้รีบทำแล้วกันนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะยุ่งกว่านี้นะครับ ในวันนี้ครับดาวพระจันทร์ดาวศุกร์ดาวพุธโคจรเล็งมันเป็นดาวเสริม ทำให้การเจรจาเด่นการแก้ปัญหาดีการจัดการงานเชิงรุกเด่น ใครที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของ การพูดการคุยการเดินทางนะครับการทำเอกสารต่างๆนะฮะก็ถือว่าน่าพอใจนะครับแต่ใช้งานใครช่วงนี้ยากหน่อย เพื่อนๆครับช่วงนี้ได้ใช้งานใคร ระวังทำงานหลุดตกหล่นผิดพลาด ระวังปัญหาจุกจิกกวนใจไม่สบายใจ ช่วงนี้มีอะไรที่แบบคิดอ่านหรือประการใดที่เราต้องการนะฮะโอเคผมยังดูว่าดาวมันเด่นนะครับดาวมันยังสวยในมุมที่เราอยากทำส่วนตัว เลยมีเรื่องอะไรที่เราอยากหยิบจับขยับขยายทำไปในทิศทางที่ ดีได้นะครับทีนี้เราดูเรื่องสำคัญข้อหนึ่ง คือเรื่องอุปสรรคนะครับในช่วงนี้จะมีเรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงระวังป่วยไข้ไม่สบาย เรื่องของงานนะครับในช่วงนี้ เราจะมีงานเริ่มเข้มข้นขึ้นนะฮะงานจะยุ่งๆเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็ระวังคนคิดไม่ดีหรือว่าคิดอะไรที่ทำให้เราเดือดร้อนได้ต้องระวังตัวเองนะครับไม่ว่าจะอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจใครเลยนะฮะ แล้วก็แต่ข้อดีคือเงินนะครับช่วงนี้มีโอกาสได้เงินพิเศษหรือว่าแก้ปัญหาการเงินสำเร็จ มีเรื่องอะไรที่อย่างน้อยก็ยังพอหมุนชอบใช้ได้นะฮะเรื่องของเงินทอง มันก็ยังดีหน่อยที่ พอจะมีข่าวดีเรื่องเงินนะครับ ข้อต่อมาครับอันนี้เรื่องของใครค้าขายครับมีกำไรพิเศษหรือมีโอกาสได้ ลูกค้าใหม่ๆเข้ามานะครับหรือมีไอเดียในการหาตังค์นะอย่างน้อยให้รู้ว่าเขาค้าขายหรือบริการนะฮะมันจะคล้ายๆกัน คือมันก็ต้องได้ตังค์นะครับ ก็อยากให้รู้ว่า โอเคช่วงนี้ service บริการ take care ดูแลใกล้ชิดเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษนิดนึงนะครับ บริการทุกระดับประทับใจนะฮะโอเคต่อมา มุมดาวเกี่ยวกับ เรื่องของความรักนะครับคนโสดวันนี้ยังเด่นอยู่นะครับ ชอบใครช่วงนี้พยายาม ใกล้ชิดเพิ่มขึ้นได้นะฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนและดาวความรักในช่วงนี้ดวงแฟนก็ยังเสริมครับมีกิจกรรมทำด้วยกันหรือมีความสุขร่วมกันเป็นพิเศษก็ถือว่าน่าพอใจ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ เรียกว่าความรักนะฮะผมเตือนนิดนึงถ้าใครที่มี อะไรอยากให้แฟนช่วยก็สามารถช่วยได้แต่ผมก็ยังมองคนราศีเมษเป็นราศีที่มักจะให้อะไรใครก่อนมากกว่านะฮะก็ไม่เป็นไรช่วงนี้ก็ให้กำลังใจแฟนหรือว่าช่วยทางตรงทางอ้อมอะไรได้ก็ช่วยไปนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายระวังเป็นหวัดเป็นไข้ร้อนในท่านนิวัยสวครับ ปวดหลังคอบ่าไหล่ระวังกรดไหลย้อนนะฮะ มุมดาวประการที่สำคัญนะครับในระยะนี้ คือเรื่องคนนะฮะช่วงนี้จะเจอคนขัดแข้งขัดขาขัดคอเล็กๆน้อยๆต้องระวังเรื่องคนนะครับ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงอย่างที่บอกฮะช่วงนี้ระวังป่วยไข้ไม่สบายเล็กๆน้อยๆหรือว่าถ้ามีสัตว์เลี้ยงระวังหาย ต่อมาเรื่องของเสน่ห์เสื้อผ้าครับเน้นสีเข้มๆใบหน้าแต่งหน้าเข้มหรือจัดเต็มได้นะครับต่อมาชาวราศี พฤษภครับ ชาวพฤษภเนี่ย ช่วงนี้ใจสู้นะไม่ค่อยกลัวใครนะฮะ โดยเฉพาะไม่กลัวอุปสรรคไม่ใช่ไม่กลัวคนนะคนบางทีเราก็ ตัวเขาเรียกว่าเรายังพอคุยกันได้เพียงแต่ว่า เราจะยุ่งๆเหนื่อยๆนิดนึงนะฮะเรื่องของ งานนะฮะแล้วก็งานด่วนฉับพลันนะครับ นี่ผมจะส่งนัยยะอย่างหนึ่งเพื่อนรู้ไหมฮะคนราศีพฤษภเนี่ย เรื่องของงานช่วงนี้จะมีงาน ด่วนงานฉับพลันงานที่คาดไม่ถึงการสื่อสาร ระวังความผิดพลาดนะฮะฉะนั้นวันนี้ถ้าต้องระมัดระวังคือการสื่อสารนะฮะคุยให้เข้าใจตรงกันเนื่องจากว่า ใครบางคนในช่วงนี้งองแง หรือคนที่เราต้อง คุยด้วยทำงานด้วยนะครับอยู่ๆก็ไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงานมันก็ทำให้งานมันติดขัดขัดกิ๊กกิ๊กกักได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องคนผมไม่ค่อยห่วงว่า จะทะเลาะเบาะแว้งไม่ครับอย่างแต่ว่าใครที่เราทำงานร่วมด้วยบางทีถ้าเขาหลุดหรือไม่ค่อยมีสมาธิ มันทำให้งานมันเสียเราก็ต้องคอยพะวงหลังนะฮะฉะนั้นช่วงนี้เรื่องของงานและคนสัมพันธ์กันต้องละเอียดรอบคอบเป็นพิเศษเรื่องของเงินทองช่วงนี้ค่าใช้จ่ายหลักๆคือยังหมุนได้นะฮะ มันเป็นช่วงที่ มีเรื่องจำเป็นที่ต้องใช้ก็สามารถใช้ได้ยังพอหมุนชอบใช้ได้ดีอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ใช่แบบ ใช้อะไรแบบฟุ่มเฟือยนะฮะต้องเข้าใจแต่ผมเชื่อว่าคนราศีพฤษภเข้าใจเรื่องนี้ดีฉะนั้นช่วงนี้ครับมุมดาวเกี่ยวกับเงินได้ซื้อของถูกใจ วันนี้อาจจะได้ของที่อยากได้มานานหรืออยากได้ของพิเศษนะฮะ แล้วก็มีของอร่อยให้ทานนะครับแล้วก็ช่วงนี้ ใครที่ค้าขายหรืองาน service งานบริการนะฮะ ช่วงนี้ดาวเด่นในเรื่องของลูกค้าใหม่ๆเข้ามาแต่เราช่วงนี้เราขี้หงุดหงิด ระวังอารมณ์หงุดหงิดมันจะไปคุยแล้วเกิดปัญหากับลูกค้าได้นะครับฉะนั้นช่วงนี้พยายามระงับอารมณ์ดีๆถ้าอารมณ์ร้อน อย่างไรเสียก็ต้องกดอารมณ์ดีๆนะครับต่อมาครับมุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ ช่วงนี้ใครที่มีแฟนนะฮะช่วงนี้ดวงแฟนเสริมนะครับช่วงนี้แฟนเสริมก็สามารถจะอยู่ใกล้ชิด ช่วยเหลือเกื้อกูลแก้ปัญหากันและกันได้ถูกไหมฮะช่วงนี้ดวงแฟนเสริมนะฮะหรือดวงคนที่ โสดอยู่แล้วมีคนชอบนะฮะหรือมีกำลังแบบจีบใครสักคนหนึ่งอยู่นะฮะ มันก็จะใกล้ชิดสนิทกันมากกว่าเดิมคนที่เราจีบเนี่ยเขาสามารถช่วย บางเรื่องให้เราได้ฮะถือถ้ามีเรื่องเดือดร้อนพอจะไหว้วานให้ช่วยได้นะฮะส่วนคนที่ไม่คุยแฟนแล้วดาวความรักในช่วงนี้ก็เด่น มีกิจกรรมทำด้วยกัน มีการปรึกษาหารือช่วยเหลือดูแลกันมีอะไรที่อย่างน้อยมีเรื่องพิเศษพิเศษให้กันนะครับก็ถือว่าโอเคนะฮะ มุมดาวต่อมาครับอันนี้เรื่องของการเจรจานะฮะช่วงนี้การเจรจาติดต่อต่อรองการพูดคุยเรื่องสำคัญต่างๆนานาถือว่าน่าพอใจนะครับ ก็โอเคนะฮะ แล้วก็แต่ผมวงเล็บเนี่ยฮะลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้จะป่วนอารมณ์เราอยู่บ้างนะฮะ ช่วงนี้อย่าใจร้อนคุยสอนสั่งดีๆนะฮะเขายังจำเพียงแต่ว่าใช้ภาษาและคำพูดที่ ตรงใจเขาหน่อยก็ดีนะฮะแล้วก็ เสื้อผ้านะครับช่วงนี้เน้นลายๆเข้าไว้ฮะลายทางลายคว้างลายพรางหรือว่าสีเข้มๆกันนะฮะในช่วงนี้แล้วก็ใบหน้าแต่งหน้าแนวสว่างสะอาดสบายตาร่างกายกลิ่นหอมนะครับโอเคนะฮะสุขภาพระวังเรื่องของอากาศเปลี่ยนทำให้คนเป็นไข้เป็นหวัดนะฮะทุกเพศทุกวัยนะครับต่อมาชาวราศี เมถุนครับกิจกรรมต่างๆวันนี้วันเด่น เคลียร์แก้ปัญหาเรื่องสำคัญได้อะไรที่กังวล อะไรที่เราไม่สบายใจอะไรที่ทำให้เราทุกข์ใจ อะไรที่เราอึดอัดใจนะฮะช่วงนี้ก็จะมีทางออกมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลา ใครที่มีเรื่องจำเป็นที่ต้อง ลงมือที่ต้องจัดการก็รีบเร่งนะฮะจังหวะดาวไม่ได้เสียหายเพียงแต่ว่าช่วงนี้อาจจะมีเหตุต่างๆ ที่เกิดเรื่องยุ่งๆให้เราต้องไปแก้แทนนะฮะผมเลยมองว่าช่วงนี้งานต่างๆผมว่า เรายังแก้เป็นเปราะๆไปได้อุปสรรคมาตามปกติ ข้อดีที่เราแก้ได้ ในช่วงนี้แต่ว่ามันอาจจะต้องใช้พลังงานเยอะในการแก้ปัญหาแต่เรื่องนะ อาจต้องหาคนมาช่วย อาจจะต้องใช้เงินในการแก้อะไรเงี้ยคือช่วงนี้มันจะมี งานแก้บางเรื่องที่ เราต้องใช้ทรัพยากรเอามาทำให้ปัญหามันจบไปนะฮะ อันนี้มันไม่ใช่ว่าต้องเรื่องใหญ่นะผมก็เลยเล่าให้ฟังว่าช่วงนี้บางอย่างใช้เงินแก้ได้ ข้อต่อมาครับราศีเมถุนโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาเผื่อเพื่อนๆมีไอเดียที่อยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษ สามารถทำได้ครับสรุปเรื่องของงานก็คือมีเรื่องยุ่งๆหลายเรื่องแต่ว่าหลายเรื่องเนี่ย เราอาจจะต้องแก้โดยการใช้ข้าวของเครื่องใช้บางอย่างในการแก้นะครับ อันนี้ละวันนี้ฐานที่เข้าใจบางคนไม่มีปัญหาเลยก็มีบางทีทำงานอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ต่อมาเรื่องของเงินทองครับทั้ง เรื่องของค้าขายนะครับช่วงนี้เงินหมุนได้นะฮะมีค่าใช้จ่ายจุกจิกนะครับค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวมา ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับร้านค้าหรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบริวารก็มาช่วงนี้มันเป็นรายจ่าย ในเรื่องส่วนตัวหรือในธุรกิจครับเยอะหน่อยนะฮะผมเลยมองว่าอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อ เบรกๆเบาๆนิดนึงฮะเพราะว่าดูทรงเรื่องของเงินทองค่อนข้างจะ เยอะหน่อยนะครับในการใช้วันนี้จะมีเกณฑ์ได้ซื้อของถูกใจซื้อของที่อยากได้มานานเนี่ยนะฮะโอเคครับเรื่องของความรัก คนโสดช่วงนี้ดูดีครับคือโสดชอบใครช่วงนี้เหมาะกับการคุย เหมาะกับการใกล้ชิดเหมาะกับการตีซีตีสนิทอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะแต่ก็เร่งนิดนึงนะฮะต่อมาครับ เร่งตรงเร่งนะเร่งนิดๆนะฮะแล้วก็ต่อมาเรื่องของคนที่มีคู่มีแฟนท่านดาวความรักยุ่นเด่นนะครับพึ่งพาอาศัยไว้วานให้ช่วย หรือมีเรื่องอะไรไม่สบายใจนะฮะจะมีทางแก้ทางออกนะครับมีวิธีจัดการกับปัญหาต่างๆนานา แล้วความรักไม่เสียนะฮะฉะนั้นช่วงนี้พอจะพึ่งพาเรื่องสำคัญ ต่อกันและกันได้นะครับ แล้วก็แต่สุขภาพร่างกายระวังเป็นหวัดเป็นไข้แล้วก็ร้อนในนะฮะ ทั้งทุกเพศทุกวัยนะครับช่วงนี้อากาศทำให้ป่วยนะครับ เหมือนอากาศเย็นๆเนาะช่วงนี้เนาะ แล้วก็ต่อมาครับ เรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้พลังงานเต็มเปี่ยม ช่วยเหลือเราหรือเราช่วยเหลือเขาได้นะฮะช่วงนี้พอจะคุยกันได้พอจะเป็นมิตรต่อกัน แต่ข้อสำคัญช่วงนี้เพื่อนๆต้องคอยเตือนลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะฮะเรื่องของสุขภาพร่างกายนะ มีดวงป่วยไข้ไม่สบายในบ้านเรานะครับ แล้วก็ต่อมาเรื่องของเสน่ห์เสื้อผ้าครับเน้นสี เข้มๆนะฮะวันนี้แต่งหน้าเนี่ยอ่อนก่อวัยอ่อนสบายๆตาแต่งหน้าดูน่ารักน่ารักได้อยู่นะครับจบครับขอบคุณที่ตามนะครับช่วงนี้มีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ